นะครับ ก็สวีดัสสวัสดีนะครับกราบสวัสดีเพื่อนๆชาวไทยเชื้อสายเกลือทุกคนทุกท่านด้วยนะครับผม วันนี้นะครับมาอยู่กับผมอีกแล้ว HGM หรือ Hot Gamer เอง คลิปนี้นะครับเป็นคลิปที่ไม่ใช่คลิปเกมต่างๆ หรือว่าคลิปอะไรเนาะเป็นคลิปที่ผมจะมาชี้แจงของเรื่องอนาคตในช่องนะครับ สิ่งที่ผมจะทำในช่องเป็นเรื่องของไม่ว่าจะเป็นเกมต่างๆที่ผมเคยพูดไว้ในไลฟ์แล้วก็ในคลิป ก่อนๆหน้านี้มาครับ แต่ยังไม่มีโอกาสได้ ทำลงแบบเป็นชิ้นเป็นอันสักที คือแบบผมเพิ่งว่างเลยเอางี้ดีกว่านะครับ ช่วงก่อนหน้าเนี่ยผมทำงานได้กับของทางด้านพ่อแล้วก็เคลียร์ธุระต่างๆมากมายหลายๆอย่างนะครับ ก็เลยไม่มีเวลาที่จะมาทำคลิป เกี่ยวกับการที่แบบผมอยากจะพูดอะไรอย่างหนึ่งจริงๆอยากจะทำลงแบบนาน แบบ ก่อนหน้านี้แบบปีหนึ่งแล้วแต่แบบ ช่วงนั้นผมแบบ แบบธุระของผมเนี่ยคือแบบ ไม่รู้จะคิดอะไรอยู่แล้วก็เป็นเรื่องของสิ่งที่แบบ เฮ้ย ผมยังไม่ทำลงดีกว่าเพราะว่าตอนเนี้ยผมยังไม่ว่างเว้ยก็เลยแบบ ถ้าถึงทำลงแล้วอะผมก็ไม่มีเวลาทำคลิปเกมแบบแนวอื่นลงอะไรเงี้ยไม่ได้ว่างอะไรขนาดนั้นใช่ไหมนะครับ โอเค แล้วผมอะก็เพิ่งได้มาว่างของช่วงเนี่ยนะครับ ถามว่าว่าง 100% ไหมตอนนี้ก็คือผมอะเคลียร์งานต่างๆธุระต่างๆหมดไปประมาณ 80% แล้วนะครับ ก็เหลืออีกประมาณ 20% เนี่ยที่ยังเคลียร์ไม่หมดนะครับก็เลยจะมาทำคลิปชี้แจงไว้ก่อนแล้วกัน ก่อนอื่นเลยนะครับก็อันนี้ผมขอพูดชี้แจงไว้นิดนึงนะครับ คือ ถ้าเพื่อนๆติดตามผมมาจากเกมเศรษฐีเนาะก็น่าจะรู้จักเกมเศรษฐีหลายช่องนะมีช่องหนึ่งครับผมขอ พูดเลยแล้วกันเป็นช่องที่แบบผมติดตามมานานเหมือนกันนะครับช่องนี้ชื่อว่าโอมิคิงนะครับหรือว่าคุณคิงนั่นเอง เขาแบบว่าได้ทำคลิปโซนโฟมาก่อนใช่ไหมผมก็ติดตามตั้งแต่โซนโฟนะสมัยตอนที่เขายังไม่ทำเกมเศรษฐีด้วยแล้วก็ผมเนี่ย ยังไม่ได้ทำช่องด้วยเดี๋ยวก็คือแบบทำช่องแต่แบบไม่ได้ทำจริงจังด้วยอะไรเงี้ย ตั้งแต่ตอนนั้นอ่ะ ก็เขาได้ออกมาทำคลิปแนวนี้เหมือนกันนะครับก็คือแนวทางผมอะกับคุณคิงเนี่ยโอมิคิงเนี่ยเขาแบบคล้ายๆกันเลยนะครับก็คือจะทำเกมอื่นลงกับช่อง ครับก็เลยอาจจะแบบมาชี้แจงเรื่องตรงนี้นึงว่าเป็นประเด็นแบบเหมือนอารมณ์แบบผมไปก๊อปคอนเทนต์หรือเปล่า สิ่งที่ผมทำเนี่ยนะครับก็คือแบบมันไม่ได้เป็นคอนเทนต์นะแต่แค่เป็นคลิปชี้แจงนะครับก็เลยอาจจะแบบ ขอชี้แจงส่วนนี้นะครับเพื่อแบบกันพวกต่างๆเนี่ยไว้ก่อนละกันเผื่อแบบมีคนมาเข้าใจผิดว่าผมอะไปก๊อปหรือว่าอะไรอย่างนี้นะครับไม่ใช่นะก็คือผมอะไม่ได้ซีเรียสเรื่องกับยอดวิวอะไรขนาดนั้นนะครับก็แบบเป็น คนที่แบบทำช่องชิวๆแล้วเพิ่งจะมาจริงจังทีหลังที่จริงจังอะที่ผมหมายถึงก็คือจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับสิ่งที่ผมชอบแล้วก็อยากทำลงมากกว่ายอดวิวหรือว่าผู้ติดตามนั่นเองนะครับ มาครับเพื่อนๆเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า สิ่งที่ผมจะพูดในวันนี้นะครับก็คือผมเนี่ยจะมาบอกแนวทางในการทำช่องในอนาคตของผม ก็เพื่อนๆเนี่ยน่าจะรู้กันอยู่แล้วนะครับว่าช่องผมเนี่ยไม่ได้ทำแค่เพียงเกมเดียวใช่ไหม ไม่ว่าจะเป็นผู้ติดตามมา นานมากหรือว่าเพิ่งติดตามหรือว่าแบบ ผู้ติดตามแบบใหม่ๆเลยนะครับก็น่าจะเห็น playlist ของผมอะว่าผมน่ะทำหลากหลายเกมมาตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะครับแต่มันจะไปหนักของเรื่องเกมเศรษฐีมากกว่า นะครับผมจะเล่าให้ฟังว่าทำไมถึงไปหนักของเรื่องเกมเศรษฐีตั้งแต่แรกใช่ไหมอันนี้ก็คือความเป็นมานะ ผมเนี่ยได้เล่นเกมเศรษฐีนะครับ ตอนที่ สมัยเนี่ย ผมย้อนไปสมัยตั้งแต่ผมเล่นในคอมเลยแล้วกันนะครับมันยังไม่ลงมือถือนะมีชื่อว่า Everybody เนาะแล้วผมเนี่ยค่อนข้างชอบมากนะครับมันสนุกมากจนกระทั่งอ่ะเกมเศรษฐีได้ลงของท่านมือถือมา ผมเนี่ยก็ยังตามมาเล่นอยู่นะครับแล้วสักพักเนี่ยผมก็ได้แบบเลิกเล่นไป แต่ผมกลับมาเล่นอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าน้องสาวผมชวนมาเล่นเว้ย ก็เลยเล่นกับนางมาค่อนข้างเนิ่นนานยาวครับพอเล่นมาสักพักเนี่ยติดใจก็เลยทำคลิปเกี่ยวกับช่องกับเกมเศรษฐีขึ้นมาเลยนะครับ แล้วทีเนี่ย ผมก็เลยแบบว่ามีรากฐานรากต้นมาจากเกมเศรษฐีเนี่ยช่วงนั้นเนี่ยก็ลงแต่คลิปเกมเศรษฐีพวกต่างๆแล้วมาช่วงยุคหนึ่งสักพักหนึ่งครับผมก็เริ่มแบบ อยากเล่นเกมอื่นบ้างว่ะคลิปเกมที่ผม stream เกมที่2ต่อจากช่องน่ะก็จะเป็น Resident Evil ครับใช่เป็นผีชีวะนั่นเอง ก็จะมี playlist ที่แบบผมเคย stream อยู่นะก็สามารถไปย้อนชมแบบได้นะครับสมัยก่อนคนติดตามผมแบบ500คนแล้วแบบคนดูไลฟ์ผม30คนโคตรดีใจเลยนะตอนนั้นคือแบบเชี่ยคนดูไลฟ์แบบเกินตั้ง10คนอะไรเงี้ยนะครับ แล้วพักหลังๆมาเนี่ยผมก็เลยแบบทำเกี่ยวกับ live stream เกมอื่นมา ก็เกมนั้นเนาะเกมแรกนะครับและต่อมาผมก็ได้มาทำเกมที่มีชื่อว่า Identity V ครับหลังจากนั้นเนี่ยก็ได้ไป stream ในเพจแล้วก็ลงคลิปใน YouTube พูดอะไรก็ไม่รู้ <laughs> นะครับแล้วทีเนี้ยก็เลยมีรากฐานจากหลายๆมุมมาติดตามอย่างเช่นผมเล่นแนว multiplayer ลง Iden ไปใช่ไหมครับ ช่วงนั้นก็มันเป็นกระแสอยู่พักหนึ่งเกมมันก็กำลังแบบโด่งดังเนาะผมก็เลยเป็นผู้ติดตามจาก Iden มาเนี่ยพอสมควรอยู่นะครับก็เลยแบบทำให้ผู้ติดตามของผมเนี่ยมันปะปนไปตั้งแต่ช่วงแรกๆอยู่แล้วนะครับ ผมก็เลยทำคลิปเกมไหนเกมหนึ่งเนี่ยมันไม่สุดแต่สุดท้ายแล้วผมทำไปทำมาเนี่ยมันก็เริ่ม balance กันจนแบบผู้ติดตามหรือว่าผู้รับชมคลิปของผมเนี่ยมันก็เริ่มแบบอยู่ในระดับที่มันโอเคแล้วก็พอเหมาะกับ สถานการณ์ที่ผมจะทำลงอะไรอย่างนี้นะฮะ และต่อมาเรื่อยๆในอนาคตนะครับผมก็เลยแบบ คิดว่าอยากทำเกมอื่นบ้างผมก็เลยแบบไปทำเกมแบบต่างๆมากมายลงในช่องเนี่ยก็จะมียกตัวอย่างปัจจุบันใช่ไหมก็จะมี Chibi Planet Home Sweet Home แล้วก็เป็น GTA นะครับ จะสังเกตได้ว่าช่องผมเนี่ยมันทำหลายๆเกมมาตั้งแต่แรกอยู่แล้วใช่ไหมครับ ผมก็เลยแบบจะมาพูดในคลิปนี้ว่า คือจะมีคลิปเกมแนวอื่นอะในช่องผมอีกเยอะแล้วก็อีกมากมายนะครับให้เพื่อนๆได้แบบติดตามแล้วก็รับชมกัน สิ่งที่ผมจะมาพูดในวันนี้ก็คือ สรุปสั้นๆง่ายๆ คือผม อยากจะทำเกม ที่มันเป็นเกมอื่นที่ไม่ใช่เกมเศรษฐีนะครับ แล้วก็ ผม อยากเล่นหลายๆเกม เพื่อนๆก็คงจะคิดกันว่าถ้าผมสนุกเว้ยแล้วเพื่อนๆมาดูเพื่อนๆก็คงจะสนุกตามผมแหละนะครับ คิดว่าคนดูหลายๆคนเนี่ยมัน เขาก็อยากให้แบบ เจ้าของช่องสนุกใช่ไหมพอเจ้าของช่องสนุกแล้วมีความสุขสิ่งที่แบบ เจ้าของช่องได้ทำลงไปก็จะแบบอาจจะแบบมามอบเสียงหัวเราะหรือว่าความสนุกให้กับผู้ที่เข้ามารับชมได้ด้วยอะไรเงี้ยนะครับเพื่อนหลายๆคนอาจจะคิดแบบนี้กันเนาะ ส่วนหนึ่งผมว่าน่าจะเกือบประมาณ 100% เลยแหละนะครับอยากเห็นแบบ คนทำช่องเรามีความสุขใช่ไหม ผมก็เลย อยากจะแบบ ทำเกมที่มันเป็นแบบ ตามใจของผมอะก็คือแบบมันเป็นความตามต้องการที่ผมอยากจะเล่นมานานแล้วอะไรอย่างงี้ครับอยากจะทำติดช่องเอาไว้แบบเยอะๆ ก็คือ หัวใจหลักของผมเนี่ยทำเกมถีมาใช่ไหมแล้วผู้ติดตามจากเกมถีเนี่ยผมอะมันจะค่อนข้าง แกร่งแล้วก็เยอะกว่าเกมที่ผมจะทำลงในอนาคตนั่นเองนะครับ อันนี้ผมขอชี้แจงก่อนแล้วกันว่า สมมติถ้าวันหนึ่งอ่ะผมเลิกเล่นเกมเศรษฐีไปนะก็คือแบบผมเล่นมาค่อนข้างนานแล้วมันก็เป็นตำนานได้แล้วล่ะเรียกว่าตำนานเลยก็ได้นะเป็นแบบปรมาจารย์อาจารย์แบบตั้งแต่สมัยในคอมเลยก็ได้อะไรอย่างงี้เนี่ย ถ้าผมเลิกเล่นเกมเศรษฐีไปแล้วผมแบบไม่ทำเกมเศรษฐีต่อเนี่ย ก็จะเหมือนเป็นการเก็บ เขาเรียกไงเก็บยอดวิวหรือว่าคนดูใหม่นะครับอันนี้สิ่งที่ผมคิดไว้ แล้วก็เขาเรียกไงล่ะ เหมือนใครที่ทำเกมแบบนี้แล้วไปทำเกมอื่นอ่ะมันก็ต้องทำใจสิ่งที่แบบมันจะเกิดขึ้นมาอยู่แล้วว่า1ยอดวิวมันจะน้อยนะเว้ยเพราะว่ารากฐานของเราอ่ะมาจากเกมนี้2นะครับผู้ติดตามเนี่ยอาจจะน้อยลงหรือว่าผู้ติดตามอาจจะลดลงแบบค่อนข้างเยอะอันนี้ผมก็คิดว่า มันเป็นส่วนหนึ่งอยู่แล้วนะครับคือมันเป็นปกติอยู่แล้วถ้าทำเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น ซึ่งผมอ่ะก็ได้เจอมากับตัวแล้วนะครับช่วงตอนที่ผมทำเกมหลายๆเกมปะปนกันมากมายซับเนี่ยมันก็ไม่ลดนะแต่มันไม่ขึ้นไปไหนเลยนะครับแล้วก็ยอดวิวมันก็แกว่งไปทางแบบทางนี้บ้างทางนู้นบ้างตามภาษาแบบช่วงของ คอนเทนต์แล้วก็กระแสเกมอะไรเงี้ยนะครับ ผมก็เลยคิดว่า ผมเนี่ย จะทำเกมอื่นๆเพิ่มขึ้น แล้วก็ที่สำคัญนะครับสำหรับทางด้านคนที่ติดตามผมจากเกมไหนๆก็ตาม ถ้าแบบไม่ชอบหรือว่าอะไรอ่ะหรือจะกด ยกเลิกติดตามอันนี้ผมก็ไม่ได้ว่านะก็คือแบบเป็นสิทธิของเพื่อนๆกันอยู่แล้วนะครับแค่เพียงเข้ามารับชมผมอ่ะไม่ว่าจะเป็นคลิปเกมแนวไหนอ่ะ กดเข้ามาดูแล้วก็แบบกดไลค์หรือคอมเมนต์ให้กำลังใจกันแค่เนี้ยคือมันก็เป็นแบบว่าสิ่งที่ผมดีใจที่สุดแล้วนะครับก็คือแบบ แม่งแบบผมก็ happy แล้วนะครับก็แบบ เขาเรียกไงจะกราบขอบคุณคนที่เข้ามาชม ยังไงให้แบบ นั่นแหละไม่รู้จะสรรหาคำไหนแบบมาขอบคุณแล้วเนาะ คือแบบดีมันก็ดีใจแล้วอ่ะถ้าแบบเข้ามารับชมอะไรเงี้ยนะครับแค่นี้เอง โอเคนะครับก็สำหรับการทำช่องผมก็มีประมาณนี้นะ แล้วตอนเนี้ยผมก็ยังเป็นของท่านภูมิแพ้แล้วก็ร่างกายผมเนี่ยอย่างที่รู้กันนะครับหลายๆคนน่าจะทราบกันว่าผมอะไม่แข็งแรง ผมก็อาจจะแบบทำ ไปรักษาตัวสักพักหนึ่งให้มันค่อนข้างหายดี แบบอาจจะไม่หาย 100% แต่แบบให้มันหายดีกว่าเก่าอะถึงจะค่อยๆทำแนวคลิปแนวอื่นลงเพื่อที่จะแบบ สร้าง การทำคลิปเนี่ยมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับในอนาคตส่วนเกมเศรษฐีเนี่ยผมก็ทำลงแบบปกติอยู่แล้ว แต่สักวันหนึ่ง ผมก็คิดว่าผมเนี่ยก็ต้องเดินออกมาจากวงการเกมนี้แน่นอน ว่าผมเนี่ยมันแบบมันเล่นมานานแล้วประมาณ10ปีได้แล้วครับเพื่อนๆถ้านับกับเวอร์ชันในคอมด้วยนะคือผมอะมันอารมณ์แบบถ้าเทียบ กับอย่างอื่นอะอันนี้ผมไม่รู้ว่าเพื่อนๆคิดยังไงแต่ในความคิดของผมอะคือผมอะคือตำนานไปแล้วเว้ย เพียงแค่ไม่ได้ทำมาตั้งแต่แรกเพิ่งมาทำแบบช่วง หลังๆเนี่ยปีแบบหลังๆก่อนที่แบบมันจะแบบ เลิกบูมไปอะไรเงี้ยนะครับเพิ่งมาทำ ก็เลยแบบ อาจจะแบบด้วยสภาพร่างกายต่างๆแล้วก็อายุอะไรเงี้ยมันก็เลยแบบ เขาเรียกไงมันแบบ ตำนานแล้วอะครับสำหรับเกมเศรษฐีของผมอะก็ในอนาคตอะจะเล่นได้ถึงขนาดไหนแล้วก็ทางเกมอะมันจะแบบ ใจดีต่อผมขนาดไหนนะครับก็ เอาไว้ว่าของเรื่องอนาคตละกันโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณหลายๆคนที่เข้ามารับชมจากใจจริงนะครับสิ่งที่ผมจะพูดไว้ก็มีประมาณนี้นะครับเพียงแค่ว่าสรุปสั้นๆง่ายๆผมเนี่ยอยากจะทำเกมอื่นในช่องเนี่ย ค่อนข้าง หลายๆเกมในอนาคตนะครับ มันเร็วๆนี้แหละคือ อย่างนิโน่เนี่ยผมก็ยังมาไลฟ์ใช่ไหมมาไลฟ์แบบเริ่มไลฟ์แล้วเริ่มทำคลิปแล้วนะครับอันนี้ก็ฝากไว้อีกหนึ่งเกมแล้วกันแนว MMORPG นะครับส่วนเรื่องของแนว multiplayer เรื่องของแบบ Planet Coaster ที่ผมอยากทำลงเนี่ยอันนี้ก็จะเป็น EP ไปนะไว้ผมเนี่ยไม่คัดจมูกก่อนแล้วผมจะมาหาเวลามาอัดแล้วกัน ตอนนี้ก็ยังเคลียร์งานไม่เสร็จนะครับเหลือประมาณอีก 20% ต้องรีบเคลียร์ให้มันเสร็จก่อนอะไรเงี้ยนะครับถึงจะแบบ สร้างแบบ 100% ได้อะไรเงี้ย ทำเกมอื่นได้เนาะ โอเคครับก็ขอบคุณหลายๆคนที่เข้ารับชมจากใจจริงนะครับเพื่อนๆชอบหรือในตรงไหนไงก็คอมเมนต์กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจกันง่ายๆนะครับ คือผมแบบ ไม่ค่อยแบบซีเรียสเรื่องยอดวิวไม่ค่อยซีเรียสเรื่องคนดูนะครับแต่ผมเนี่ยอยากจะบอกว่าเพื่อนๆอ่ะดูช่องไหนแล้วเพื่อนๆมีความสุขอ่ะ ก็ happy ด้วยครับไม่ว่าจะเป็นช่องผมช่องคนอื่นว่าช่องอะไรสิ่งที่เพื่อนๆทำแล้วแบบเฮ้ยไปดูช่องนี้แล้วมีความสุขว่ะอันนี้ผมก็ happy กับคนของช่อง เพื่อนไปดูแล้วก็เพื่อนๆด้วยสิ่งที่ผมแบบ จะเสนอก็คือแบบถ้าเพื่อนๆมาชมมารับชมช่องผมแล้วแบบได้แบบความสุขหรือรอยยิ้มกลับไปเนี่ยแค่เนี่ย ก็ประสบความสำเร็จสิ่งที่ผมจะทำแล้วนะครับ โอเคไปแล้วครับบ๊ายบายขอบคุณมากจริงๆที่เข้ามารับชมนะครับ เข้ามารับฟังดิรับชมอะไรล่ะ